บ่อน้ำพุร้อนรมณีนะคะ ตรงนี้นี่เดี๋ยวดูป้ายอีกที ค่าเข้าคนละ40 บาทต่อคนนะ
แช่ลงไปเลยปล่อยเลยคุณอ้อปล่อยไว้15
อุ้ย
นาที
สุกแน่นอน เรามาถึงน้ำตกหินลาดแล้วนะทุกคนนี่ มาคุณตีก็จับลงไปเลยนะคะ นี่ระหว่างทางไปบ้านน้ำเค็มนะคะ เรามาเส้นทางปากวีบหรือเรียกว่าดอกแดง
ใช่
ก่อนจะออกถนนเพชรเกษมที่เราจะไปท่าเรือบ้านน้ำเค็มเราก็แวะน้ำตกสายรุ้งกันก่อนค่ะ
คุณอ้อแนะนำหน่อยครับตรงนี้เป็นไงบ้าง
น้ำตกสายรุ้งแล้วนะคะ เราเสียค่าจอดรถให้ลุงไป20 บาทลุงบอกว่าไปเลย20
อ่าฮะ
บาทเดี๋ยวลุงดูแลให้
อ่ะเดี๋ยวเริ่มเดิน
ไปดูน้ำตกที่แรกให้สดชื่นกันก่อนที่จะไปทะเลกัน
นะ
ตกสายรุ้งนะคะ ที่นี่อยู่ในป่าเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นธารน้ำลงมาเลยน่าจะขึ้นไปได้อีกสูงเลยอ่ะ เนี่ย แอ่งน้ำอยู่เนี่ย
นะครับ
เนี่ยนะเนี่ยเราก็มาสำรวจน้ำตกให้ดูนะ อันนี้อยู่ในทางเส้นปากวีบนะ ปากวีบ
ใช่
เนี่ยค่ะ
เชิญคุณอ้อ
สายรุ้งเขานี่ตรงนี้ เขาเรียกน้ำตกสายรุ้งเวลาที่มันกระทบแสงมันน่าจะเป็น มีสี
นี่
ใช่
น้ำก็ไหลรินเรื่อยๆนะฮะ
เนี่ยดูตรงหน้าผาเนี่ยค่ะ ไฮไลท์ตรงนี้เลยจริงๆแล้วสวยนะเนี่ย ถ้าเขามีน้ำ
นี่มีแอ่งให้เล่นน้ำด้วยนะแต่คิดว่าไม่มีไม่ได้นะ
2,000 years later.
คุณอ้อว่าไงครับตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ก็เนี่ยมาถึงท่าเรือบ้านน้ำเค็มแล้ว แล้วก็นู่นน่ะข้ามไปเกาะคอเขาฝั่งนู้นนะคะ
อือหือ
แต่ทีนี้เราดูแล้วเรามันมีอ่ะไปบอกสิมันมีทั้งเรือแพยานยนต์เนี่ยให้เรือให้รถข้ามได้
อืม
แล้วก็มีเรือเล็กให้คนข้ามไปได้นะคะ
อืม
ก็ถ้าเอารถข้ามไปก็จะคนละ200นะ
อือหือ
รถค่ารถ200คนไม่เสีย
คนสองคนถ้าคนที่สามโดน10 บาท
ถ้าเป็นเรือเล็กที่ข้ามไปนี่มีตลอดเลย อาจจะเหมาเขาก็ได้เที่ยวละ100เที่ยวละ80แต่ถ้าเขาปกติก็จะเสียคนละ20 บาทนู่นนะคะเกาะคอเขาฝั่งนู้น
ตอนนี้เราอยู่ที่แพปลา
ใช่
ฝั่งนู้นคือเกาะคอเขา เดี๋ยวเราจะโดยสารโดยเรือข้าม ฟาก นะฮะ ว้าว เรือข้ามฟากจริงมันมีอยู่สองอย่างก็คือ เป็นเอาไว้ให้บรรทุกคนนี่ออกทุกๆที่ผู้โดยสารครบสัก4 คนถึง6 คนก็ออกละไม่มีเวลาออก แต่วิ่งทั้งคืนทั้งวัน แล้วก็เป็นแพขนานยนต์ อันนี้เป็นเรือแพขนานยนต์นะครับ นี่เดี๋ยวไปดูเรือแพขนานยนต์นะครับ ลำเล็กกว่าเฟอร์รี่ ที่สมุยแน่นอน นะฮะ เราก็จะมีอันนี้ออกทุกๆ2 ชั่วโมง นะฮะ ก็ประมาณสัก10 กว่าคันแต่2 ชั่วโมงเขาออกทีนะจะกี่คันก็ต้องออกละ นี่อัตราค่าโดยสาร เห็นไหม นี่ราคา4 ล้อ 6 ล้อ 10 ล้อมีครบเหมา1เที่ยว 1,800 โอเค ว้าว นี่คือเกาะคอเขา รถก็เริ่มลงมาแล้วเห็นไหม ดูสิ อันนี้เป็นห้องโดยสารข้างบน ว้าว โอ้โห อันนี้เป็นที่บังคับเรือนะฮะ โอเค
ฮะ
ไป
ไปโอเค
นี้เรา โชคน้องฟ้า นะ เอาเลยพี่ โอ้โหขอบคุณครับ มาขึ้นแล้ว ว้าว
นี่ เรือคนโดยสารก็สามารถเอามอเตอร์ไซค์ไปได้ด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเก็บเท่าไหร่แต่ถ้าเฉพาะคนเนี่ยเขาเก็บ20
80
80อะรวมมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ โอเค very good ไปได้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ข้ามไปฝั่งนู้นน่ะจะสะดวกมากเลยถ้าเราไปเช่าฝั่งนู้นจะรู้สึกว่า200ต่อคัน เที่ยวรอบเกาะ โอเคนี่นะคะ นู่นค่ะเกาะคอเขาเดี๋ยวเราจะข้ามไปกันค่ะ
คุณอ้อเราจะไปไงกันต่อจากตรงนี้
ถึงเกาะคอเขาแล้วนะคะ เราไม่รู้ว่าจะไปยังไงอะตรงเนี้ย
ก็มีรถด้วยนะเนี่ยนี่คุณอ้อโน่นมีรถสองแถวให้บริการ
ไหนอะ
ไม่ทราบได้
มันเป็นรถเข้า
อันนี้คือฝั่งนู้น ที่เราข้ามมา คือท่าเทียบเรือ โอ้ก็กว้างอยู่ ถือว่ากว้างอยู่ โอ้ คุณอ้อขึ้นจากท่าเรือมาคุณอ้อเป็นไงครับเจอซุ้มปุ๊บคุณอ้อว่าไง ให้เลี้ยวซ้ายมาให้เรียบ
มันจะใกล้ชายหาด
โอเค
ถ้าไปทางนู้นมันจะไกล
อ่าฮะ
เพราะว่า เกาะนี้ก็คือ เข้าไปสำรวจทางเดิมแล้วก็กลับมาทางเดิมมีเส้นทางเดียว
โอ้ ค่ามอเตอร์ไซค์ตะกี้ไปดูเท่าไหร่ครับ
ไม่เข้ามาค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ตอนนี้เราออกจากอะไรนะ ตรงบ้านน้ำเค็มมาแล้วนะ ตรงนี้เราจะมาถึงตรงอุทยานเขาหลักลำลู่แล้วนะทุกคน ซึ่งเป็นนี่แหละชายเขา ถนน เลียบชายหาด แล้วตรงนี้ก็เป็นเขา ตรงนี้จะเป็นจุดเขาเรียกนะ
เช็ควิว
เช็ควิว point view ของเขาหลักลำลู่เลยนะ เดี๋ยวเราไปแวะกันที่อุทยานเขาหลักลำลู่ค่ะ
ตอนนี้เราขับรถมาก็ได้ถึงอุทยานแห่งชาติ เขาหลักลำลู่แล้วโอเค ไปตอนนี้เราต้องซื้อ
เข้าไปเลยค่ะ
ticket ก่อนตรงนี้ อ้าวนี่
เข้
พระนักบวช
าร้านสวัสดิการ
เข้าฟรี
ตรงไหนคะ
<laughs> เห็นไหมนี่
มาทานอาหารใช่ไหมคะ มาค่ะ
ใช่
โถเล็ก
ไม่ลงหน้าหาดนะคะ
ลงน่าจะลงด้วยค่ะ คนละ20ค่ะ
อันนี้เข้าไปตรงใช้กับไอ้ small beach ตรงนั้นได้ด้วยใช่ไหมครับโอเคครับพี่เห็นไหม
ได้ค่ะอ๋อได้หมดเลยใช่ไหมเดี๋ยวจะลงไปเล่นตรงนั้นเล่นได้ใช่ไหมคะ ได้ค่ะ โอเค
คนละ 20ร้านอาหารบ้านพักหาดเขาหลัก
Small Beach
ตอนนี้เราก็เดินลงไปนะครับ
เราถึงร้านสวัสดิการแล้วนี่
นี่
สวัสดีค่ะ
ดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
มากินกับโบเนี่ย
นี่
ก็นั่นไง
มีข้าวให้กินอย่างเดียว
สวัสดี
ตีบอกว่าตีจะมากินฟรีกับโบนี่ไงหลานเก็บไว้ให้เลย
ก็นั่นไง
จะสั่งอะไรเพิ่มบ้าง
นี่เก็บหรือเหลือแน่ๆก่อน เคาะเคาะครับ
ตอนนี้เรามา
ใช่
กินข้าว have lunch กันที่ร้านสวัสดิการของอุทยาน
ครับผม
เขาหลักลำลู่นะคะ
แล้ว
นี่ค่ะ บรรยากาศ ชายทะเลนะคะ ตรงนี้ นี่ใครคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ อ้าวเขินชื่อผิงผิงนะคะ ผิงผิงเป็นหลานค่ะ วันนี้มาเจอกันตรงนี้นะคะ แต่โคตรร้อนเลยตรงนี้ไม่มีไอ้นี่เลยอ่ะ
โอ้โห นี่ครับ เรามาถึง เขาหลัก
ชายหาดเขาหลัก
แต่หาดน่าจะลงไม่ได้แน่เลยเนี่ย
มันไม่มีทรายนู่นไงนู่นไงหาดเล็กๆอยู่นู่น
นู่น นู่นสมอ
อ่านบอกแล้วว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยใครชี้ไปตรงนู้นวะ นี่ small beach อยู่นี่
โอเค
นี่นะคะจุดเล่นน้ำของเขา นี่ small beach
โอเค ไป นี่ครับ ตรงนี้คือ
ตรงนี้จะเล่นได้เหรอ
อุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่เลยนะ นี่ลานกลางเต็นท์ โอเค
นู่นน่ะมันเล่นกันได้นู่นน่ะ
ใช่ เอาละเดี๋ยวลงทะเลกันสักหน่อยนะครับ
ตีลงไปแล้วนู่นอยู่กลางหาดนู่นเลยค่ะ เขาหลักลำลู่นะคะ ตรงนี้สวยมาก นี่ค่ะ ฝรั่งก็มานอนอาบแดดกัน มันดีตรงที่มันมี ร่มไม้อะไรให้พักด้วยอะค่ะ นี่เดี๋ยวเราได้ลงเล่นน้ำทะเลกันแล้วนะ ประมาณ2 นาที เพราะว่า
ทำไมรีบจังฮะ
สู้แสงแดดไม่ไหว
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวเราจะออกจากตรงนี้แล้วเราก็จะไปไหนต่อคุณตี
น้ำตก โอเคงั้นไปเจอกันที่น้ำตกนะครับ
ใช่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกไปค่ะ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
น้ำตกโตนไพรค่ะ
น้ำตกโตนไพร
ตอนนี้ น้องเจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำเยอะสุดแล้ว
เจ้าที่เสียค่าเข้าคนละ20แล้วก็
ใช่ค่าจอดรถ30 ค่ะ
ค่าจอดรถ30
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนู่นเลยเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตก
โอเค
น้องบอกว่าไปข้างหน้าน้ำตกนู่นเลย ไปเดี๋ยวไปเล่นกันตรงนู้น
ได้ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นเพราะเราจะไม่เล่นตรงท้ายน้ำตกดูมันเด็กๆไปโอเค
ไปเราไปข้างในกัน
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะไปตามนี้เลยค่ะ ตามป้ายเลย เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกโตนไพร
ขึ้นไปเท่าไหร่ครับ โอเค
600 เมตร เมื่อกี้น้องเจ้าหน้าที่บอกแล้ว600
ไป
เมตร
เราไปกัน
ข้างบนมีทาง
นี่ระหว่างทางก็จะมี น้ำตกไหลรินไปทั่วเลย โอเค
เป็นสายทานมาเลย
ไป ตอนนี้จะมีทางเดินให้เรา
เนี่ยเขามีป้ายบอกทางเลย
ไปเรื่อยๆโอเคครับ สถานีที่2สะพานไม้เลื้อย ไป เป็นไงครับคุณอ้อเหนื่อยไหมครับตรงนี้
No
ตอนนี้สถานีเท่าไหร่คุณอ้อ นี่เขาบอกว่า 200 เมตรครับ
3แล้ว ที่3แล้วค่ะ
อ่าฮะ
โอ้ตรงนี้ทางน้ำตกสวย ถ้าน้ำเยอะๆเลย ยอดเลย อาบน้ำ เอาแตะน้ำหน่อย โอ้ยน้ำเย็นมากเลยที่นี่
ไป ตามไป
อีก100 เมตร จะถึงต้นทางน้ำตกแล้ว แต่ตรงนี้เป็นที่เล่นน้ำ นี่ค่ะระหว่างทางเข้ามาร่มรื่นมากเลยเพราะว่า สภาพเป็นป่านะคะ ปีนี้เขาบอกว่าเป็นปีที่น้ำเยอะสุดแล้วนะคะของน้ำตกที่นี่ คนภูเก็ตก็มาเล่นกันที่เนี่ยค่ะ เรามาถึงต้นทางของน้ำตกแล้วสวยมากเลยทุกคน นี่ขนาดน้ำน้อยๆนะ ว้าว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดู ข้างหน้าวิวสวยๆกันค่ะ โอ้ยเทราดลงมาเลยอะ น้ำตกโตนไพรนะคะ นี่ โอ้ ในกล้องอาจจะไม่ใหญ่มาก โอเคเดี๋ยวดิถ่ายรูปกันดิโหนู่นดูข้างบนนู่น คุณตีเปลี่ยนเสื้อแล้วค่ะ ทนไม่ได้เลยเมื่อเห็นน้ำตก โอเคทุกคน ตอนนี้เราออกจากน้ำตก โตนไซมาแล้วนะโตนไพรโอเค เราเข้ามาที่วัด ท่าไทรแล้วค่ะ ซึ่งเป็นโบสถ์ไม้สักทั้งหลังเลยนะคะ นี่เลยอยู่ชายทะเลอย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4:30แล้วค่ะ เป็นโบสถ์ไม้สักทั้งหลังเลยนะคะนี่ ไปเดี๋ยวเรา เข้าไปดูข้างในกัน นี่นะคะ ความสวยงามของวัด เป็นโบสถ์ไม้สักทั้งหลังเลยนะคะที่นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเข้าไป ไหว้พระด้านในกัน ค่ะ โอ้สวยงามจริงค่ะ แล้วก็ เป็นไม้สักทั้งหลังเลย แล้วก็มี องค์พระน่าจะเป็นองค์พระ เป็น หยกนะคะ หยกขาวค่ะ นี่เลยค่ะ
A few moments later.
ตอนนี้เราถึงไหนแล้วเนี่ย
หาดเขาปีหลายค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าหน้าหาดมีอะไรบ้าง
โอ้แต่ตอนนี้พูลวิลล่าเยอะมากเลยนะ
ใช่
บรรยากาศดีและสวยงาม เดี๋ยวเราจะเดินกันเข้าไป โอ้มีที่เล่นด้วยครับ
ก็หาดหน้าหาดศูนย์การท่องเที่ยวเลย
ว้าว ตรงนี้ทำไมนักเที่ยวไม่ค่อยมาเอ่ย
ก็คงไม่รู้มั้ง
มันลึกไปไหม
ไม่แน่ใจเดี๋ยวเข้าไปดูบนชายหาด
อ่าฮะ โอเค
เราก็เลาะเที่ยวไปเรื่อยเลยนะ
หาดเขาปีหลายนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ว้าว นี่คือชายหาดเขาปีหลายนะครับ โอ้โห เป็นอ่าวที่แบบมีชาย
จุดชมวิวชายหาด
โอ้
สวยอยู่
มีชายทะเลที่ลงเล่นน้ำสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะ ดู ว้าว สวยงาม
ถนนสาย 3006 นะ เส้นนี้ถ้าจะมาเนี่ยหาดปีหลายเนี่ย
โอเค
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาเข้าพักกันที่โรงแรม Airport Hotel and Spa ใกล้กับ สนามบินภูเก็ตนะคะ เพราะพรุ่งนี้เราจะบินไฟล์ก่อนเที่ยงอะค่ะ ก็เลยไม่อยากเข้าเมืองภูเก็ตแล้ว เราก็พักกันใกล้ๆสนามบินเลยนะคะ
สรรพคุณมะโฮ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน กระตุ้นการทำงานของภูมิคุ้มกัน ยับยั้งการติดเชื้อไวรัสและเซลล์มะเร็ง
Good morning วันที่ 31 มีนา 2023 นะคะวันนี้ นี่วันนี้เราพามากลับมาที่หาดในยางอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่เราไปเที่ยวพังงาไปน้ำตกไปหาอะไรนะเขาหลักลำลู่อะไรมา หมดแล้วค่ะที่พังงาเนาะแต่ก็ยังเหลือที่เที่ยวอีกนะเราก็ยังเที่ยวไม่หมด วันนี้ก่อนกลับเราก็เลยมาพามาที่หาดในยางอีกรอบหนึ่งตอนนี้เวลาเกือบจะ10 โมงแล้วค่ะ ก็อากาศดีนะคะ ตอนนี้ก็ฝรั่งก็มานี่คุณแพนไปเลยค่ะฝรั่งก็มาเล่นน้ำลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยค่ะ จะเป็นหาดที่สงบนะ แล้วก็อยู่ใกล้สนามบินแค่เท่าไหร่ 5 นาทีถึงแล้วค่ะเนี่ย นี่เลยคือคนที่จะกลับหรือว่ากลัวตกเครื่องนะคะ แนะนำเลยมาพักที่โรงแรมแถวนี้ก็คือ ไม่แพงด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวลาไปด้วยชายหาดสวยๆของหาดในยางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ